ถ้าเห็นริบบิ้นสีเขียวแล้วตรงไปเนี่ยอันนี้คือทางที่ปีนขึ้นไปบนพระธาตุนะครับทางนี้เป็นทางที่ค่อนข้าง อันตรายต้องใช้ความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งเลยมือใหม่ผมไม่แนะนำให้ขึ้นทางนี้เลยนะครับชันมากแล้วก็หินแหลมเยอะมากทางสีเขียวนี้นะครับ ทางที่เจอน้องผู้หญิงที่ปีนขึ้นไปเมื่อกี้ผมลองปีนขึ้นไปมาละแล้วถ้าเกิดขึ้นทางนี้มันต้องไปลงทาง วัดถ้ำเมืองออนซึ่งผมไม่ได้จอดรถอยู่ผมจอดรถอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผมก็เลยขึ้นไปถึงใกล้ๆถึงยอดอะแล้วก็ลงมาเพื่อจะกลับไปเอารถอันนี้ครับเดินลงมา
เป็นทางปีนผาขึ้นไปด้านหลังของหลวงพ่อทันใจนะครับ ลักษณะเป็นผาเลยที่ผมเจอน้องสองคนเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ ถึงตรงนี้ผมไม่แนะนำให้มือใหม่หรือคนที่มาคนเดียวปีนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าทางมันชันแล้วก็แหลมมาก ลองดูทางสิครับ เห็นไหมครับยอดธงตรงนั้นนะก็คือหลวงพ่อทันใจเนี่ย แล้วพอตอนปีนกลับลงมาผมขอบอกเลยนะว่ายากและอันตรายกว่าขาขึ้นอีกเพราะเราต้องหย่อนขาลงมาก่อน
เดี๋ยวต้องไต่กลับลงมาทางเก่าอยู่ดีแล้วก็ทางมันค่อนข้างชันนะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายเพราะมาคนเดียวด้วย ตรงนี้มันชันมาก และจุดนั้นผมก็ไปมาแล้วด้วยนะครับ ยังไงมาเที่ยวก็ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะครับเพราะเรามาคนเดียวด้วยแยกที่ลงมาด้านข้างครับจะเป็นทางลงมาดูปล่องถ้ำตรงนี้อย่าลงไปนะครับอันตรายมาก นี่ครับเป็นปล่องถ้ำห้ามลงเด็ดขาดนะครับ
ปล่องถ้ำตรงนี้ถ้าตกลงไปก็เกิดใหม่ได้เลย แล้วก็ไม่มีรั้วกั้นด้วยต้องระวังนะครับ
สูงมากตรงจุดปล่องถ้ำตรงนี้ห้ามลงเด็ดขาด สูงจนขาสั่นเลยครับ <laughs> กลับดีกว่ากลับทางเดิมครับ
หลังจากเรากลับลงมาด้านล่างแล้วใครที่ไม่ชอบความอันตรายผมแนะนำให้ไปฝั่งซ้ายฝั่งที่เป็นถ้ำนะทางเข้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตรงเนี้ยถ่ายรูปสวยปลอดภัยแล้วก็เดินง่ายกว่าฝั่งนู้นเยอะแต่ก็เตรียมไฟฉายมาด้วยก็ดีนะครับข้างในค่อนข้างมืด
กะไว้ว่า ตอนบ่ายจะมีแสงแต่ตอนบ่ายฝนตกไม่งั้นจะได้ภาพที่สวยมากแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมาถึงนี่ละเกิดเรามาได้จังหวะพอดีแสงจะสาดลงมาที่ เนินนะพอดีดูที่ผมจะทันแสงนั้นไหม ผมมาถึงแล้ว จุดที่แสงสาดเข้ามาจากปล่องด้านบนนะครับ มาถึงแล้วครับ
จุดนี้ถ่ายรูปสวยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยกว่าเยอะเลย ถ้าเกิดชอบถ่ายรูปมาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะ จะได้ได้ภาพสวยๆกลับไปอวดเพื่อนๆที่บ้าน แล้วก็ปลอดภัยด้วย แล้วผมขอชื่นชมที่นี่อยู่อย่างนะ ข้างบนเนี่ยยังมีขยะอยู่น้อยมากเลย
เหมือนเดิมปิดท้ายคลิปนะครับเวลาไปเที่ยวป่าเที่ยวภูเขาเอาขึ้นไปเท่าไหร่เอาลงกลับมาให้เท่านั้นนะครับอันนี้ผมไปเก็บข้างบนมา อย่าเอาไปทิ้งด้านบนนะครับมันเป็นอันตรายต่อธรรมชาติแล้วก็สัตว์ป่าด้วยเก็บลงมาทิ้งข้างล่างดีกว่าครับ ใครจะบอกว่าเราสร้างภาพก็ปล่อยเขาพูดไปเราขยันสร้างทุกอย่างนะครับ ช่วยกันนะครับอย่าให้ข้างบนมีขยะ ไปครับ